เลขแปดครับุกตาเลเออถ่ายรูป่อยถ่ายรูป่อยพี่น่าเป็นแมทช็อตนะพี่เดถ่ายครับเลแปดนครับอาต่อไปเป็นแม่พุตรแม่รแม่พุรแมุ่รแมุ่เราจะกับพุ

กีตาร์กีตร์ทางนี้น้องพิงค์ได้ตัวใหญ่อีกแล้วเขามีกันด้วยมีกันด้วยเขามีกันด้วยอ่าถ้าใจรุกถ้าใจรุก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 เกมตัวตาตัวเลม้อนนะครับโอเคต่อไปครับน้องพิงคน้องพิงครับอยู่นี่ครับตัวเล็กนี่ครับน้องพิงอยู่นี่ครับน้องพิงจับลูกนึงเลยเลยครับได้เบอร์อะไรครับตัวสิครับ น้องพิงเป็นเบอร์อะไรับเบอร์สิบเอ็ดหมายเลขสิบเอ็ดตมีครับมีกวกมนไนั่งด่อน้องพิงมีครับมีครับ เนัวาตไา่ัอกบอครับอครับครับเดี๋ยววันนี้ต้องพิมแหนมง้อเราจะจับฉลากกันครับมาวันนี้มางานเลี้ยงรวมรุ่นของพ่อเพื่อนพ่ออ่วันนี้เราจัดจัดในการ้ังเอนใหม่เลย่นีนี่นี่อนี่

โอเคครับต่อไปเบวาวคับจาเบวาววาวใครเบีวาวเบีวาวได้เบอร์อะไรเอ่ยเบอร์สัเบอร์อะไรครับเบอร์ิบ่เบอร์สิีเอาเรื่องขยายเสียงมาเลยครับนี่ สิบสี่ยูนิกระเป๋าใส่เงินใส่เงินใส่เงินใส่หมดอ่ะเดี๋ยวเราเราเลยเราวันนึงแล้วก็เลยแถมให้สองวันเป็นน้องตัวน้อยนะฮะตัวโน้นมีเงินแน่นอนเดี๋ยวแบ่งให้ลุงห้าสิบบาทหมายเลขหมายเลขอะไรทกครับหมายเลขุกมีเงินด้วยนี่เป็นเข็นลูกชายของผู้จัดการร้านของพี่แอนครับนะ ใส่รูปหน่อยครับสองตัวนี้ให้พี่ีก่อนโอเคครับเลยจะสองตัวอันนี้แถมสองรางวัลนี้แถมนะเพราะว่าหมายเลขมีหมดเลยผมก็จะให้พี่แอนจับหมายเลขมาแล้วก็เอาชื่อตามนี้เลยนะสองรางวัลนั้นสองรางวัลนี้รางวัลหนึ่งวันแรกเป็นหมายเลขหมายเลขสามหมายเลขสาม

หายเลขสิบนอน้องพิงคร้งพียมางย่ลับคุ่้ไออกมก่มคุณแม่มาลับครับผมคุณแม่อยู่ไหนคุณแม่อยู่ไหนคะคุณแม่อยู่ก็เออให้คุณแม่เต้นลรไม่ได้ออกมาแล้วรับรางวัลครับ สนุกของปากของคอกันครับพอดีใจรูปเลยใจรุหน่อยไอ้บ้านนี้มันหมดแล้หมดเลยได้หนูไม่ได้ย้ายกินขนมย้ายโอเคก็อ่ะอย่างนี้วันนี้ก็สนุกสนานอยูครับจับรางวัลเด็กๆนะครับโอ้ได้ตุ้มตาไปด้วยเดี๋ยวเราจบเลยต่อหน้าเดี๋ยวเรา ว่ากันอีกทีหนึ่งว่าเราจะพาไปเที่ยวไหนต่อครับวันนี้จบที่ร้านเลี้ยงนุ่นของพ่อนะครับจากที่พีคราดนุ่นัน